โต้แย้งกันตรงประเด็นนี้ ว่ารัฐอะไรของปวงชนรัฐของปวงชนมาจากไหน คาร์ล มาร์กไม่มี คาร์ล มาร์กไม่มีคำว่ารัฐของปวงชน นะฮะเมื่อสังคมไม่มีชนชั้นแล้วเนี่ย รัฐมันก็จะสลายไปต่างหาก รัฐความเป็นรัฐของประเทศเนี่ยมันก็จะสลายไป ทุกคนทำเป็นตามความสามารถได้ตามความต้องการ แต่กว่าจะไปถึงรัฐที่ไม่มีชนชั้นทุกคนทำเป็นตามความสามารถได้ตามความต้องการแล้วเนี่ย มันจะต้องผ่านยุคสมัยหนึ่ง ยุคสมัยที่ต้องเป็นประชาธิปไตยไปสู่สังคมนิยมและจึงจะเข้าสู่คอมมิวนิสต์ เพราะอะไร เพราะว่าสังคมถ้ามันไม่มีการแข่งขันเนี่ยมันก็ไม่มีการพัฒนา คอมมิวนิสต์ สังคมคอมมิวนิสต์หรือลัทธิคาร์ล มาร์กลัทธิมาร์กลัทธิเลนินลัทธิเหมา ล้วนแล้วแต่ตรงกันอยู่คำความหมายหนึ่งคือ ทำเป็นตามความสามารถได้ตามความต้องการต้องผ่านกระบวนการทางสังคมวิวัฒนาการของสังคมจากประชาธิปไตยไปสู่สังคมนิยมและเข้าสู่คอมมิวนิสต์ เนื่องจากอะไรเนื่องจากเรามีคนแก่คนพิการและคนด้อยโอกาส ซึ่งคนเหล่านี้ในรัฐที่จะให้เป็นคอมมิวนิสต์ไปเลยเนี่ยไม่สามารถไปด้วยเอาไปด้วยได้ แล้วถ้าจะเอาไปด้วยเนี่ย รัฐอันนั้นก็ไม่สามารถอยู่ได้ รัสเซียไปพิสูจน์แล้ว พยายามจะเปลี่ยนแปลงโลกทั้งโลกให้เป็นคอมมิวนิสต์นะทุ่มสรรพกำลังซึ่งบรรดาทรัพยากรต่างๆขยายอำนาจทางการทหารออกไป สนับสนุนพรรคคอมมิวนิสต์ทั่วโลกแต่สุดท้าย พรรคคอมมิวนิสต์ของรัสเซียกลับล่มสลายไปเสียเองในยุคของครุชชอฟของกอร์บาชอฟ ก็ล่มสลายไปในที่สุดจากการแทรกแซงไม่ว่าจะ ทางด้านศาสนาไม่ว่าที่ตั้งอยู่ที่วาติกันที่อิตาลี หรือจากทาง Solidarity ที่ผู้นำทางศาสนาก็ได้สนับสนุน เลฟวาเลซาของ Solidarity นะและมี CIA เข้าไปสนับสนุนแล้วก็ดึงกอร์บาชอฟออกมาจนกอร์บาชอฟต้องเสนอนโยบาย กลาสนอสกับเปเรสตรอยกาคือปฏิรูปด้านเศรษฐกิจและปฏิรูปด้านการเมืองการปกครอง แนวทางนี้ทำให้สหภาพโซเวียตรัสเซียล่มสลายกลายเป็นรัฐต่างๆแยกตัวออกไปจากการที่ไปรวมตัวกันเป็น7รัฐมาเป็นสหภาพโซเวียตรัสเซียครอบคลุมไปถึงพื้นที่แถบแหลมบอลข่านประจันหน้ากับกลุ่มนาโต้ ที่ วลาดิวอสต็อกฐานทัพเรือที่ใหญ่ที่สุดของรัสเซียใกล้กับกอร์กี้ สิ่งเหล่านี้ ได้บ่งบอกว่า สังคมที่ไม่มีชนชั้นนั่นคือสังคม ที่ทำเต็มตามความสามารถได้ตามความต้องการซึ่งยังไม่รู้อีกยาวนานเท่าไหร่กว่าจะเป็นไปได้ ส่วน ชนชั้นที่ไม่มีแล้วเนี่ยนะคือ จะไปถึงตรงนั้นได้เนี่ยต้องผ่านกระบวนการการแข่งขันในโลกของทุนนิยมไปสู่สังคมนิยมเพื่อเอาคนแก่คนเด็กและผู้พิการเหล่านั้นเนี่ย ยกชีวิตท่านเหล่านั้นให้โอกาสท่านเหล่านั้นเนี่ย เพื่อ และผู้ด้อยโอกาสต่างๆเพื่อยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนเข้าไปสู่สังคมที่ทันสมัย ทันสมัยด้วย วิทยาศาสตร์ นะทันสมัยด้วยการพาณิชย์ บัญชี นะส่วนการทหารทั้งเห็นจีนเนี่ยเริ่มขึ้นมาเอาการตามทันสมัยด้านการทหารคือสี่ทันสมัยของเติ้งเสี่ยวผิงมาใช้ แต่หลักการของการจะทำให้สลายชนชั้นและให้ได้ โลกของทำเป็นตามความสามารถได้ตามความต้องการนั้นต้องมีวิทยาศาสตร์ที่ทันสมัยและเป็นทางการบัญชีที่ทันสมัย เข้ามาจับ ไม่งั้นไม่มีทางที่จะทันสมัยสิ่งเหล่านี้จะทันสมัยและก็จะมีวิวัฒนาการขึ้นไปถึงขั้นสูงสุดได้ทางวิทยาศาสตร์ก็คือต้องผ่านการกระตุ้นและปลุกเร้า ในแรงปรารถนาโดยที่มีอยู่ในกมลสันดานของมนุษย์เรานั่นก็คือ อยากได้ใครมี อยากมีมากกว่าเขาอยากได้มากกว่าเขาอยากสุขสบายมากกว่าเขา ตรงนี้คือแรงกระตุ้น ของกมลสันดานของมนุษย์นี่คือติดมาตั้งแต่มนุษย์เรายังเป็นคนในยุคถ้ำและด้วยวัฒนาการเหล่านี้นั้นเป็นสิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้ ซึ่งเราจะต้องผ่าน เมื่อต้องผ่านนี้นั้นไปถึงกฎเกณฑ์ของมันเนี่ยพังมาหลายประเทศแล้ว แม้แต่คิวบาเองโดยสมัยท่านประธานาธิบดีฟิเดลคาสโตรกับท่านลาอูตลอดจนเชกูวาราท่านได้พยายามมาแล้วจะคาดก้าวกระโดดไปแต่ก็ไปไม่รอดในเวียดนามเองก็เช่นกันในกัมพูชาสมัยเขมรแดงก็เช่นกัน ในเวียดนามตอนนี้ก็เปลี่ยนโฉมไปเป็นประชาธิปไตยในระดับหนึ่งพยายามจะให้เป็นประชาธิปไตยแต่มีพรรคการเมืองเดียวลาว นะก็เช่นกันมีกัมพูชาที่มี UN ก็ไปแทรกแซงนั้นที่ยังไปได้ดี นะฮะส่วนพม่าเริ่มเปิดประเทศ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั้นไม่มีประเทศไหนเป็นประชาธิปไตย ถ้าจะมีบ้างก็พอจะมีบ้างก็มาเลเซียฟิลิปปินส์ นะฮะอินโดนีเซียบ้างบางโอกาส เท่านั้นเองนะฮะและนอกนั้นอีก7ประเทศไม่ได้เป็นประชาธิปไตย นะฮะ ส่วนถ้ายังเป็น ระบอบเก่าเพื่อมาปรับปรุงใหม่ในวันนี้เนี่ย ในหลายประเทศในภาคพื้นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยไปไม่รอด เนื่องจากว่า พลเมืองมากขึ้น ปัญหามากขึ้นซับซ้อนขึ้นแต่โครงสร้างเก่าในระบอบเก่าๆเนี่ยมันไม่สามารถจะรองรับกับปัญหาใหม่ๆปัญหาใหม่ๆเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆมันเกิดขึ้นมาจากผลผลิตของระบอบเก่าๆ ที่ท่านได้ฟูมฟักเอาไว้ให้มันเกิดขึ้นมา มันไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆและฟูมฟักขึ้นมาเหล่านี้นั้นท่านได้ฟูมฟักสิ่งหนึ่งที่คิดไม่ได้เลยออกมาเป็นตัวเลขไม่ได้นั่นคือจิตวิญญาณ สำบันสำนึกกมลสันดาน สิ่งเหล่านี้มันอยู่ในจิตใจมันไม่ได้ออกมาเห็นเป็นตัวเลข แต่ มองเห็นเค้าลางมันได้จากผลผลิตที่ใช้กันในวันนี้ และผลผลิตมวลรวมของประเทศที่ตกอยู่ในมือใครในวันนี้ สิ่งเหล่านี้มันเพาะปลูกความขัดแย้งของชนชั้นขึ้นมา และความขัดแย้งทางชนชั้นนี้เองเนี่ย มันจะนำมาซึ่งการเผชิญหน้า ส่วน กำลังของความขัดแย้งฝ่ายไหนจะมากกว่ากันและมีคุณภาพและยกระดับไปได้นั้น มันขึ้นอยู่ที่ พลังทางสังคมของส่วนนั้นๆที่จะนำกันไป นะท่านคงจะไปฝืนอะไรมันก็ไม่ได้ ชอบไม่ชอบมันจะต้องเกิด เพราะนี่คือผลผลิตจากสังคมเก่า นะฮะ มันเป็นผลผลิตนะฮะมันไม่ได้เกิดขึ้นมาเองลอยๆเลย สิ่งที่แย่งชิงกันเนี่ย สุดท้ายเนี่ยใน ไม่ว่าจะเป็นยุคสมบูรณาญาสิทธิราชก็ดีหรือในยุค ในวันนี้เนี่ยซึ่งมันกึ่งๆระหว่างทุนนิยม กับ กลุ่มเผด็จการอยู่เนี่ยแต่ตอนนี้เผด็จการเต็มรูปแบบแล้วมีทุนนิยมมีทุนมาแฝงตัวอยู่เบื้องหลังด้วย ทุนนี้เป็นทุนเก่า นะ ที่ขับเคลื่อนกันอยู่ตรงนี้นี่นะ ไอ้ตรงนี้เนี่ย ท่านได้ไป วางเอาไว้นี่นะครับอำนาจทั้งหมดตรงนี้ท่านได้วางไว้บนความขัดแย้งของสองสิ่งที่มันผลักดันขัดแย้งกันอยู่ เอาสองสิ่งที่มันไม่มีฐานในการที่จะรับได้เลย ท่านไม่สามารถกดทับนะปัญหาของประเทศวันนี้ได้เลย นะแล้วก็ไม่สามารถจะกดข่มได้ด้วยไม่ว่าจะด้วยศักยภาพอะไรก็แล้วแต่ และท่านไม่มีวันเอาปัญหาเหล่านี้ลงได้ด้วย เนื่องจากว่ากำลังของพวกท่านเนี่ยและองค์ความรู้และปรัชญาที่ท่านมีเนี่ยมันเก่าคร่ำครึ และมันไปไม่รอด ที่มันไปไม่รอดก็เพราะว่า ผลผลิตที่ท่านได้สร้างขึ้นมาเนี่ยได้เกินหน่วยขึ้นมาเนี่ยมันเป็นพลังที่ใหญ่มาก ใหญ่เกินกว่าที่พลังเก่าเนี่ย ที่ใช้อำนาจกดข่มเนี่ย จะรับได้ เมื่อไรเร็วมันขึ้นอยู่ที่ว่าเร็วหรือช้าวันเวลาไหนเท่านั้น ที่พลังที่ถูกกดทับอยู่นาน ยาวนานและสั่งสมและสะสมกำลังขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆในปริมาณที่สูงขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆมัน จะ แสดงออกมา ในรูปแบบไหนเท่านั้น นี่คือผลผลิตนะครับมันไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆและจะต้องเกิดขึ้นด้วย มันขึ้นอยู่ที่เร็วหรือช้า ท่านไม่สามารถขัดขวางหรือหยุดยั้งมันได้ไม่ว่าจะชอบหรือไม่ชอบมันจะต้องเปลี่ยนแปลง มันจะต้องเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะชอบหรือไม่ชอบ เพราะว่ามันไม่ได้ขึ้นอยู่ที่คุณชอบหรือคุณไม่ชอบ มันขึ้นอยู่ที่ว่าวันเวลาของปัญหาและความขัดแย้งของชนชั้นที่แย่งชิงซึ่งโภคทรัพย์อยู่เนี่ย นะแย่งชิงโอกาสแย่งชิงสิ่งที่เรียกว่าชีวิตที่ดีกว่านี่บนแผ่นดินที่อุดมสมบูรณ์ที่มั่งคั่งที่ถูกกอบโกยกอบโกงไปเนี่ย นะ จะได้คืนมานะจะได้คืนมานะครับ มันจะต่อสู้กันด้วยวิธีรุนแรงหรือใช้องค์ความรู้ที่เรามีกันอยู่ในทุกวันนี้ที่สั่งสมกันมาเนี่ยนะ และที่มีเป็นตัวอย่างให้เห็นอยู่นานาอารยประเทศทั่วโลกเนี่ย ซึ่งไอ้ระบอบเก่ามันอยู่ไม่ได้อยู่เพราะอะไรมันมีตัวอย่างให้เห็นอยู่มากมาย ขณะที่ไอ้ระบอบใหม่ที่มันเกิดขึ้นเกิดขึ้นเกิดขึ้นเนี่ย มันเกิดขึ้นเพราะอะไร มันมีให้เห็นมีอยู่มากมายเช่นกัน นะ ก็หวังว่าถ้า ท่านทุกคนล้างไม้ดินหน้าผา และสำรวจตรวจสอบดู นะแล้วก็อะไรที่ละเลิกวางได้ก็ทำซะก่อนที่มันเวลาที่มีเหลืออยู่น้อยเหล่านี้เนี่ย มันจะกลืนกินพวกท่านไป นะมันกลืนกินแน่นอนนะไม่มีใคร ที่จะอยู่บนเปลือกโลกใบนี้ได้อย่างถาวร และนิรันดรไม่มี นะเมื่อร่างกายสูญสิ้น นะฮะอินทรีย์ทั้งหลายมันก็ไปตามทางที่มันก็ต้องไปอยู่สังกัด นะเมื่อร่างกายหยุดจิตดับ วิญญาณหลุดออกจากร่างมันก็ต้องสลายเป็นพลังงานของมัน จะเป็นพลังงานแบบไหนรูปแบบไหนมันก็ต้องแตกตัวสลายไปสังกัดในที่ที่ มันเคยรวมตัวหล่อหลอมรวมกันเข้าเมื่อยามที่ร้องอูแว่อูแว่เกิดมานะครับมันจะมาหลอมรวมกันอีกทีแต่นั่น มันสิ่งต่างๆก็ถูกชำระล้าง จากสภาพของธรรมชาติไปหมดแล้วเหลือแต่ก่อกำเนิดใหม่ในสภาพที่ ใสบริสุทธิ์เท่านั้นเอง นะฮะ ครับพี่เจ็ดครับ
ก็ทำให้คิดถึง คำผู้ใหญ่ที่เคยสอนผมมาอย่างบอกว่า จำไว้นะ ไอ้ช่วงที่เราเกิดมาเนี่ย ใช่ไหมทุกคนที่รายล้อมเราอยู่เนี่ย มีเราคนเดียวเท่านั้นที่ร้องไห้ และทุกคนที่เห็นเราเกิดมาเนี่ยเขาปิติยินดี ทีนี้วันสุดท้ายของชีวิตที่เราตายไปเนี่ยใช่ไหม เราจะเฉยอยู่คนเดียวคนรอบข้างถ้าเราทำดีไว้หรือปฏิบัติตัวให้ถูกต้องไว้เนี่ยคนรอบข้างเราก็จะร้องไห้แทนเรา ใช่ไหมอันนี้หมายถึงว่า พอจำได้พอนิด อันนี้พอ กลับไปฟังอาจารย์ที่พูดมาเนี่ยมันทำให้เหนื่อย นะท้อแท้มาก แต่ก็ไม่ได้ว่าจะยอมแพ้หรืออะไรคือเราตัวคนเดียวอาจารย์นะและเพื่อนฝูงใน สมาชิกของเราเองเนี่ยก็ยังหวังอยู่ใช่ไหมมีประเทศทั่วๆไปที่ผ่านมาหรือว่าพวกที่เขาเจริญแล้วเนี่ย ใช่ไหมก็มีผู้นำจิตวิญญาณที่เขาต่อสู้กันขึ้นมาเพื่อให้ได้มาซึ่งถึงวันนี้ แม้ว่าทางยุโรปเอ่ยใช่ไหมเขาก็ต่อสู้กันมายาวนานกับพวกศักดินาพวกอำมาตย์ ทางฝั่งสแกนดิเนเวียเอ่ยถึงเขาจะเป็นสังคมนิยมใช่ไหมแต่ประชาชนเขาก็ได้รับผลประโยชน์ แม้แต่จีนเองอย่างที่อาจารย์พูดถึงเนี่ยระบบคอมมิวนิสต์ใช่ไหม ซึ่งมีพรรคเดียวเขาก็อยู่กันได้อันนี้ย้อนกลับมาที่ประเทศไทยหรือว่าทางฝั่งคาบสมุทรเราเนี่ยหรือว่าเอเชียอาคเนย์เอเชียใต้ของที่เราพูดถึงเนี่ย ก็เห็นมีประเทศเดียวที่เขาอยู่กันได้ก็คือสิงคโปร์หรือมาเลเซียที่ว่า อันนี้คนไทยเราหรือว่าประเทศไทยเราเนี่ย ผมไปมองว่าสงสัยถูกหลอกอีกมั้งใช่ไหมที่บอกว่าให้เรารอถึงยุคพระศรีอานก่อนก็อีก 2,000 กว่าปีถึงจะได้ ไปถึงวันนั้นกัน แต่เราก็ไม่รู้นะ เพราะผมโตมาจนถึงวันนี้อ่ะไอ้คำว่าให้รอถึงยุคพระศรีอานเนี่ยมันก็ยังอยู่ในสมอง ใช่ไหมคือ 5,000 ปี
โอ้
ถึงจะมีถึงจะถึงยุคนี้
โห ไม่
อาจารย์รอไหวไหมผมไม่รอ
โอ้ ผมยังมองนึกไม่ออกเลยยังนึกเป็นห่วงอยู่เลยก่อนจะถึงยุคนั้นนะฮะ ห่วงว่าเราจะมีโอกาส อยู่บนเปลือกโลกใบนี้ได้ถึงตอนนั้นเหรอ พวกเรามนุษยชาติ นะเพราะว่า เห็นมีคนพูดแล้วบอกว่าสงครามถ้ามีโลกสงครามโลกครั้งที่สามเนี่ยสงครามครั้งที่สี่ต้องใช้ไม้ตีกันแล้ว
ไม่เอากลับไปอยู่ถ้ำตามเดิมใช่ไหม
เออ
ครับ
ก็ครับเชิญครับพี่
ก็ไม่มีอะไรก็เพียงแต่ว่าเราก็อยากจะบ่นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเพราะมัน ไม่รู้จะแก้ยังไงนะเมื่อคนไทยเรามันไม่ ใจมันยังไม่ลงก้นสักทีอ่ะนี่นะที่อื่นเขาต่อสู้กันมาแม้แต่เขมรเขาฆ่าเผ่าพันธุ์กันมาสงครามพม่าเอ่ย คนประเทศรอบๆข้างเราเนี่ยเขาก็ต่อสู้กันมาแต่เมืองไทยเรายังไม่เคยมีการต่อสู้เพื่อชุมชนของตนเองกันเลยแต่ก็อย่างว่านะมันเราถูกเลี้ยงมาอย่างนั้นโตมาอย่างนั้นการศึกษาก็ สอนมาอย่างนั้น ผู้หลักผู้ใหญ่บ้านเราใช่ไหมก็ต้องเคารพกันใช่ไหมบางคนแก่เกิดมาแบบพอแก่พออยู่นานใช่ไหมเด็กรุ่นใหม่เกิดมาก็ถูกมอมเมากันซะ มันก็เลยคงคิดว่าก็คงต้องรอถึงวันนั้นจริงๆนะเนาะ ไม่รู้ว่า จะมาถึงเมื่อไหร่เราก็ไปซะแล้วอะไรอย่างเงี้ย
มีคนเล่าให้ฟังว่าคนไทยเราเนี่ย ไฟไหม้ใกล้บ้านนี่เปิดหน้าต่างมาดูเอ๊ะยังไม่ถึงบ้านเราล้มตัวลงนอนต่อ พอยามถึงไฟถึงบ้านแล้วนั่นเนี่ยร้องหาคนช่วย เออเหนื่อยใจ
ครับ แต่บางทีบางวันบางครั้งเราคุยกันเนี่ยมันก็หมด เรื่องที่จะคุยแต่มันก็มีเรื่องที่จะคุยแต่บาง